สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับผมก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Forex Morning Digest นะครับผมวันนี้เรามาแปลกสักนิดหนึ่งนะครับไม่ได้ไลฟ์ตอนเช้าและเพราะว่าระบบของ Facebook เหมือนจะมีปัญหาครับทุกท่าน ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะไลฟ์ได้นะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่บันทึกการสรุปข่าวเช้าให้กับนักลงทุนนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันขออนุญาตกล่าว disclaimer ก่อนเลยนะครับว่ารายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเท่านั้นนะครับกระผมเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาหลักในการชี้นำชักชวนรับระดมทุนหรือว่าส่งสัญญาณการซื้อขายแต่อย่างใดการเลือกใช้โบรกเกอร์ใดๆนะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนเลยนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงรวมถึงดูรีวิวให้ดีๆก่อนทำการลงทุนในทุกๆ ครั้งนะครับผมตอนนี้อยู่กับกระผมครับครูเปาแล้วก็ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราก็คือ ZFX นะครับโบรกเกอร์แนวหน้ามีใบอนุญาต FCA FSA นะครับรางวัลดีนะครับนักทุนแล้วก็ค่า spread เนี่ยถูกด้วยมีเจ้าหน้าที่คนไทยพร้อมให้บริการ ตอนนี้ทาง ZFX ฝากประชาสัมพันธ์มานะครับว่าเขามี Line at Official แล้วนะใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์หรือว่า Line ID ตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เอาละนักทุนครับทีนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับพี่ๆครับนักทุนครับ ปัจจุบันนี้เราเจอกับปัญหาอะไร ปัญหาคือราคาทองคำเริ่มมีการขยับปรับตัวฟื้นขึ้นมา และส่งผลทำให้นะครับฝั่งขา sell ต้องกลับมากังวลใจอีกครั้ง แต่ก่อนที่จะไปว่ากันเรามาคุยกันในส่วนของตัวดัชนีก่อนเลยครับทุกท่าน เริ่มต้นกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ก่อนเลยนะครับ คือที่ผ่านมาก็ขยับปรับตัวเข้าสู่แดนบวกไปนะครับนักทุน 1.07% S&P 500 ปิดบวก 1.63%แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก 2.25%โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปิดพุ่งขึ้นกว่า 300 จุดในวันอังคารเนื่องจากนักลงทุนยังคงมีความกังวลนะครับนักลงทุนครับไม่ใช่กังวลสิเขาเรียกว่าคลายความกังวล หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจประกาศออกมาคืนที่ผ่านมาอ่อนแอ ก็เลยทำให้นักทุนส่วนใหญ่เขาคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยน่าจะชะลอการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนะคุณ มันเป็นไปได้หรือเปล่าสำหรับข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจนะครับก็มาจากตัวเลขของทาง S&P CoreLogic Case-Shiller นะครับซึ่งบ่งชี้ว่าดัชนีราคาบ้านทั่วประเทศในสหรัฐเพิ่มขึ้น 13%ในเดือนสิงหาคมเมื่อเทียบแบบรายปี ซึ่งชะลอตัวลงจากเดือนกรกฎาคมที่ปรับตัวขึ้น 5.6% โดยได้รับผลกระทบจากการพุ่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนองครับขณะที่ผลสำรวจของ Conference Board นะครับก็มีการระบุเช่นเดียวกันว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐร่วงลงสู่ระดับ 102.5 ในเดือนตุลาคมซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมและก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 106.5 จากระดับ 107.8 ในเดือนกันยายนด้วยโดยได้รับผลกระทบจากการดีดตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ยและก็เงินเฟ้อท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจถดถอยครับนี่คือคีย์หลักสำคัญที่นี่เรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันบ้างดีกว่านะครับว่าหลังจากที่ข่าวได้ออกมาแล้วเมื่อคืนนี้มันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนักลงทุนเราพานักลงทุนครับมาดูในส่วนของตัว Fed Watch 2 จากทาง CME Group กันหน่อยนะครับพี่ๆครับ CME Group ตัวนี้สะท้อนบอกกับเราว่าอย่างไรครับคุณครับในเดือนพฤศจิกายนอันนี้คือแน่นอนอยู่แล้วว่ายังไงก็ขึ้น 0.75% แต่ทีนี้เรามาดูเดือนธันวาคมน่าสนใจหรือเปล่าครับ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะไหมไหนดูซิโอ้รู้สึกว่าจะตีตื้นขึ้นมาเหมือนกันนะนักลงทุนครับกับความคาดหวังการขึ้นดอกเบี้ย 0.50% นี่อยู่ที่ประมาณ 47.6% ส่วนความคาดหวังการขึ้นดอกเบี้ย 0.75% อยู่ที่ 49.2% เรียกได้ว่าตัวเลขทั้งสองตัวนี้นะครับกลับมาตีตื้นคู่ขนานกันมาอีกครั้งหนึ่งและแบบนี้หมายความว่าคุณหมายความว่าตลาดเนี่ยเริ่มคลายความกังวลนะสิครับแต่คีย์หลักสำคัญเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้รู้กันในสัปดาห์หน้านี้เลยแหละเพราะยังไงประธานเฟดก็ต้องพูดมันจะต้องเป็นอะไรที่สำคัญมากอย่างแน่นอนครับกับแนวโน้มโทนเสียงของประธานเฟดไม่ครับเราก็จะยังเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเพราะว่าเงินเฟ้อยังไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญถ้าเกิดพูดแบบนี้นะฮะเปอร์เซ็นต์ตัวช่องกลางนี่จะร่วงวืบเลยนะครับแล้วไหลกลับมาสู่นะครับ 0.75% อีกครั้งแต่ถ้าเกิดแสดงท่าทีกังวลใจนะครับตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวเราเริ่มกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะพบเจอกับภาวะถดถอยก็เป็นได้โอ้โหนักลงทุนครับตัวนี้เนี่ยมันจะดีดเปรี้ยงเลยดีไม่ดีนะครับมันอาจจะมาเพิ่มที่ 0.25% ก็เป็นได้เช่นเดียวกันตัวนี้เราก็ต้องจับตาดูนะครับนี่คือคีย์สำคัญนะสรุปก็คือตอนนี้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเริ่มเทใจให้กับทองคำฝั่งขาบายรวมถึงสินทรัพย์เสี่ยงที่มีความอ่อนไหวต่อในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแล้วด้วยนิดหน่อยนิดหน่อยครับตอนนี้สถานการณ์ คู่คี่สูสีกันมากเลยทีนี้เรามาดูกันที่ประเด็นของราคาทองคำกันบ้างดีกว่านะครับกองทุน SPDR มีการซื้อขายอะไรกันเพิ่มเติมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกราฟนิดหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับผม ชึบ วันนี้กองทุน SPDR มีการ ไม่ได้มีการซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยครับคงที่อยู่เท่าเดิมนะฮะแม้ว่าราคาทองคำจะขึ้นบางคนบอกว่าคุณไอ้เมื่อคืนนี้ราคาทองมันขึ้นไม่ใช่เหรอทำไมเขาไม่ได้ซื้อขายอะไรก็เพิ่มเติมอันนี้ไม่เกี่ยวกันพี่ๆอย่างที่บอกครับทองจะขึ้นแรงลงแรงเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เกี่ยวกับกองทุนเสมอไปนะต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเมื่อไม่ได้ซื้อเพิ่มก็เท่ากับว่าเทรนยังเป็นเทรนขาลงอยู่แสดงว่ายังไม่ถึงมุมมองที่ นักลงทุนส่วนใหญ่เขาจะเข้าทำการสะสม buy ในระยะยาวๆ แต่ถ้าเกิดว่าในระยะสั้นเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่ามีเหตุมีผลเหมือนกันนะครับที่ทองคำมันจะขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรามาดูในส่วนของตัวดอลลาร์และยิว10 ปีกันพี่ๆ ดอลลาร์เนี่ยก็ขยับปรับตัวย่อแล้วก็ร่วงลงมาอย่างหนักเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวยิว10 ปีด้วย เมื่อทั้งสองเนี่ยเริ่มมีการย่อตัวลงมา มันจะสถานการณ์แตกต่างกันกับก้อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยว ขออภัยครับ มันเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงเหนือแป๊บหนึ่งครับ มันจะแตกต่างกันกับสถานการณ์ก่อนหน้านี้แล้วครับนักทุน คือตอนนี้เนี่ยยิว10 ปีมันร่วงแล้ว แล้วก็ตัวดอลลาร์มันก็ร่วงแล้วด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถามว่ามันร่วงแรงจนเสียโครงสร้างหลักขา buy ขนาดใหญ่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ แต่ถ้าในระยะสั้นๆนี้ก็ต้องยอมรับแล้วว่าราคาทองเนี่ยเริ่มจะมีปัจจัยสนับสนุนแล้วนะครับ และอย่างเมื่อวานที่ผ่านมาเขาลงมาทดสอบกับแนวรับจุดบังคับเทรนฝั่งขา buy ของเราพอดีเลยที่ 1638 แล้วก็ดีดค่อนข้างรุนแรง การดีดรุนแรงของทองคำเนี่ยไม่ได้เกิดจากข่าวของเขาเองนะ ต้องขอเรียนแจ้งก่อน มันเกิดจากการฟื้นตัวของสถานะตลาดครับทุกท่าน อย่างเช่นอะไรครับ ดาวโจนส์นะครับ S500 S100 นักทุนก็จะถามต่อแล้วนะครับ แล้วอย่างตอนนี้คุณราคาทองเนี่ยมันจะไปต่อได้เลยหรือเปล่าเนี่ยมันเริ่มฟื้นอีกแล้ว ยังครับยังถ้าขึ้นเนี่ยก็จะยังขึ้นไม่ได้แรงมากเพราะอะไรตลาดทำการปรับฐาน เราคงจะต้องไปรอลุ้นกันในช่วงบ่ายๆเย็นๆเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะครับผมแล้วมันจะไปต่อไหมครับคุณเดี๋ยวเราสรุปประเด็นทางด้านเทคนิคให้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของตัวข่าวสารและความสัมพันธ์เนี่ยอันนี้เริ่มมีปัญหาแล้วเหมือนกันสำหรับทองคำฝั่งขา sell นะ ใช้คำว่าเริ่มมีปัญหา แต่ยังไม่ถึงกับเป็นปัญหาหนักอะไรมากมายขนาดนั้นที่จะทำให้แบบว่าฝั่งขา sell อันตรายไปเลย ทีนี้บางคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วก็เริ่มถามและไอ้มุมมองของคุณน่ะที่คิดว่าทองคำภาพรวมจะเป็น5 sell เนี่ยเปลี่ยนหรือยัง ตอนนี้ เริ่มเปลี่ยนนิดหนึ่งแต่ยังไม่ถึงขั้นกับเปลี่ยนหมด ถ้าถามเป็นภาพรวมผมก็ยังให้น้ำหนักทองคำว่าจะยังสามารถย่อได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วมุมมองคุณจะเปลี่ยนแบบไหนนะ จะต้องมีองค์ประกอบด้วยกันทั้งหมด 3 อย่าง เหมือนที่ผมได้เรียนแจ้งไปในวันก่อนหน้า อย่างแรกก็คือ โครงสร้างทางด้านเทคนิค ดอลลาร์กับยิวปรับตัวลดลง ทองคำปรับตัวขึ้น ซึ่งปัจจุบันมันเริ่มไปแบบนั้นแล้ว แค่ว่ามันเป็นระยะสั้นๆ เท่านั้น ปัจจัยที่ 2 คือปัจจัยในเรื่องของตัวโครงสร้างเทคนิคราคาทองคำโครงสร้างเทคนิคราคาทองคำขยับปรับตัวขึ้นไม่ผ่านตรงนี้ แสดงว่าระยะสั้นทองเริ่มจะกลับไปเป็นหน้าบาย นี่คือปัจจัยที่ 2 ที่เสียไปแล้ว ส่วนปัจจัยในเรื่องของตัวข่าวสารล่ะ ปัจจัยในเรื่องของตัวข่าวสารดูจากกองทุน SPDR กับดูจากภาพรวมที่ยังคงขึ้นดอกเบี้ย ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้เปลี่ยนไปทั้งหมด แม้ว่าจะโดนผลกระทบจากภาพที่เราเห็นก็คือ นักลงทุนตอนนี้เริ่มมีความเชื่อมั่นว่าเฟดจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ย มันก็ทำให้เขาเรียกว่าปัจจัยลบของทองคำเนี่ยมันเบาบางไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเทียบเป็น 100% ตอนนี้เนี่ยกำลังฝั่งขา sell หรือว่าปัจจัยฝั่งขา sell มันเริ่มลดน้อยลงกว่าเดิม ผมพูดถูกไหมคุณอ่ะใช่ครับนักลงทุนพูดได้ถูกต้องครับผมประมาณนี้แค่ยังไม่มาเต็ม 100% เท่านั้นเอง สรุปอีกทีนึงถ้าภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยหน้า sell ยังไม่มีปัญหาแต่ถ้าในระยะสั้นเริ่มมีปัญหาครับประมาณนี้เลย เอาละครับทีนี้เราไปสรุปในส่วนของตัวประเด็นทองคำทางด้านของตัวเทคนิคกันบ้างเลยดีกว่าครับพี่ๆประเด็นทองคำในแง่มุมของทางด้านเทคนิคนะครับเราจะคุยกันแบบนี้เมื่อวานโซนด้านล่างจะเป็นโซนบังคับฝั่งขา buy วันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ครับคือจะเป็นโซนตรงนี้ 1,640 ถึง 45 จะทำหน้าที่เป็นจุดบังคับโครงสร้างเทรนฝั่งขา buy หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าถ้าราคาทองคำอาจจะมีการย่อตัวลงมาหลังจากนี้นะครับในช่วงสายๆบ่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณลงมาแล้วไม่ผ่านโซนสีน้ำเงินตรงนี้แปลว่าหน้า sell เรายังลุ้นไม่ได้นะครับยังลุ้นไม่ได้พูดย้ำ2รอบนะแล้วถ้าหลุด 40 ไปแล้วคุณหลุด 40 ทำ low ใหม่ไหมถ้าหลุด 40 ทำ low ใหม่แปลว่าหน้า sell จะกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งในแง่มุมของโครงสร้างราคาด้านเทคนิคแต่ตอนนี้ต้องยอมรับจริงๆว่ามันจะเริ่มเป็นการยก high และก็ยก low แล้วแต่อันนี้โชคดีนิดนึงนะยังไม่ทำ high ใหม่นะพี่ๆนะแต่ก็แน่นอนครับไม่ได้ทำ low ใหม่เดี๋ยวมารอลุ้นกันตรงนี้ว่าราคาจะไปทางไหนนะ จะว่าไม่ทำ low ใหม่มันก็ไม่ใช่นะคุณเพราะว่าราคาทองมันทุบลงมาทำ low ใหม่แล้วมันขึ้นแบบไม่ทำ high ใหม่ด้วยแสดงว่าขา sell เนี่ยมันก็ยังไม่หมดหวังแบบ 100% ใช่ไหมครับถูกต้องครับผมถ้าเป็นในแง่มุมเทคนิคนะเพียงแต่ว่าถ้ามีคนเดินมาถามเราตอนนี้เนี่ยว่าฝั่งไหนได้เปรียบ ฝั่งขา buy ได้เปรียบมากกว่าและฝั่งขา buy จะยังได้เปรียบไปเรื่อยๆตราบใดก็ตามที่ขา buy ยังยืนเหนือบริเวณกล่องสีน้ำเงินตรงนี้แล้ววันนี้แนวต้านอยู่ไหนคุณครับวันนี้แนวต้านจะอยู่ที่โซนด้านบนตรงนี้ครับนี่เป็นโซนตรงนี้ เนี่ยครับตั้งแต่ 1667 ขึ้นไปจนถึงประมาณ 1680 ซึ่งก็จะเป็น high ใหม่ของเขา มันขนาดนั้นเลยเหรอคุณไม่ครับเราให้เผื่อเอาไว้เฉยๆครับพี่ๆไม่ได้หมายความว่าราคาทองคำจะต้องขึ้นไปสูงขนาดนั้นนะครับเพราะเราตรวจสอบแล้วว่าตอนนี้ตลาดกำลังทำการปรับฐานอยู่ทองก็มีโอกาสจะวิ่งขึ้นวิ่งลงในกรอบแถวนี้ได้นักทุนก็สามารถดักเทรดสั้นได้ทั้ง2หน้าไม่ว่าจะเป็นหน้า buy หน้า sell นะครับแต่อย่างที่ได้บอกถ้าคือเขาปรับตัวย่อจริงแต่ถ้าคุณไม่ผ่านกล่องสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยขา buy ต่อให้ติดอยู่ที่ยอดดอยได้บนก็ไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะว่าโซนน้ำเงินด้านล่างมันทำหน้าที่เป็นจุดบังคับเทรนฝั่งขาขึ้นหมายความว่าถ้าคุณดิ่งลงมานะคุณไม่ถึงด้านล่างเดี๋ยวมันก็ดีดกลับขึ้นไปได้อยู่ดีผมก็ถึงบอกว่ามันสามารถเทรดได้ทั้ง2หน้านะครับแล้วถ้าจะ sell นี่โซนแถวไหนดีคุณครับก็ต้องเป็นบริเวณใกล้เคียงกับยอดตรงนี้หรือไม่ก็ยอดตรงนี้เนี่ยจะมีความปลอดภัยมากที่สุดครับแล้วก็มีอีกโซนหนึ่งที่เป็นโซน sell สำคัญเลยในวันนี้ที่ใครหลายๆคนจะจับตามองไปพิเศษก็คือโซนบริเวณสีน้ำเงินด้านบนครับทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นคนที่ติดลบกันบ้างฝั่งขา buy ติดลบอยู่ที่ยอดดอยด้านบนอันนี้คุยกันชัดเจนราคาทองไม่หลุดกล่องสีน้ำเงินต้องกังวลไหมครับคำตอบคือไม่ต้องไม่มีอะไรน่ากลัวอยู่แล้วต่อมาคือคุณที่ติด sell อยู่ที่ด้านล่างคุณคะพี่ติด sell ด้านล่างทำไงดีอะคะเนี่ยอันนี้ ต้องรอวัดและพี่ๆคือความหวังของคนที่ติด sell ด้านล่างจะเคลียร์ได้ก็ต่อเมื่อทองไหลลงมาจนหลุด 1640 เท่านั้นแหละถ้าหลุดจากตรงนี้ไปได้คนเหล่านี้มีลุ้นในการเคลียร์ได้เลยแล้วถ้าเกิดไม่หลุดล่ะคะถ้าไม่หลุดก็ต้องภาวนาไม่ให้ทองคำเนี่ยเข้าไปอยู่ในกล่องสีน้ำเงินบางคนถามต่อไอ้กล่องสีน้ำเงินมันเป็นกล่อง sell ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้คุณบอกเนี่ยใช่แต่ในทางกลับกันพี่ๆมันมีคนจ้อง sell แถวนี้จริงแต่แถวนี้คือประตูกับฝั่งขา buy ระยะกลางๆได้ด้วยนะ พอถ้าเกิดว่ามันขึ้นมายืน 1680 ปุ๊บเนี่ยเป้าต่อไปนะครับสำนักข่าวจะต้องลงได้เลยว่าเขาลุ้นกันถึงประมาณ 1,700 เลยเพราะฉะนั้นถ้า 1,700 จริงและนักลงทุนมาติดลบอยู่ตรงนี้เนี่ยมันโดนลากประมาณ 7-8,000 จุดมันอันตรายนะพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมารอดูกันว่าโซนแถวนี้เนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าถ้าเอาอยู่ก็ยังพอลุ้นได้แม้ว่ามันอาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยตัวสั่นบ้างนะครับอันนี้คือฝั่งขา sell ขา buy ที่ให้เอาไว้ก็น่าจะทั้งหมดแล้วนะครับนักลงทุนในส่วนของตัวมุมมองทองคำนะวันนี้ยังไงต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดประการใดใน Facebook นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้เลย ทีนี้เรามาดูกันที่ราคาน้ำมันกันบ้างครับก่อนจะจากลากันไปน้ำมันเนี่ยมี ข่าวสนับสนุนจากสถานะตลาดเมื่อคืนนี้ก็คือเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจไม่ดีนะครับช่วยลดความคาดหวังการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดราคาน้ำมันก็เลยยังสามารถยืนระยะได้ปรับตัวอยู่ในกรอบตรงนี้แต่ถามว่าหน้าบายมันกำลังชัดไหมคุณดูภาพพอเราดูภาพปุ๊บเราจะเห็นด้วยกันชัดเจนว่าหน้าบายกำลังมันก็ไม่ได้มากมายเพราะว่าอะไรมันขึ้นเนี่ยแต่มันไม่ทำลายโครงสร้างขา sell ตรงนี้เลยพอมันไม่ทำลายโครงสร้างขา sell แปลว่าอะไรแปลว่าสถานการณ์ก็เหมือนเมื่อวานนี้ที่เราแจ้งกับนักลงทุนแบบว่าเทรดได้ทั้งหน้า buy หน้า sell สถานการณ์คือ 50-50 เขาจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแถวนี้ไปอีกสักพักหนึ่งครับจนกว่าจะมีข่าวสารตัวใหม่แจ้งเข้ามาอย่างชัดเจนประมาณนี้เลยนะครับสรุปอีกรอบดึงนะทองคำเผื่อบางคนงงนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะไม่ได้เห็นคอมเมนต์พี่ๆก็เลยจะไม่เข้าใจว่าพี่ๆเนี่ยจะเข้าใจตรงกันครบถ้วนหรือเปล่าทองคำถ้ามีคนมาถามว่าตอนนี้หน้า buy หน้า sell เป็นต่อก็ต้องบอกเขาว่ากำลัง buy เนี่ยเยอะกว่านะครับกำลัง buy เยอะกว่าตัวเลข 1,653.58 ตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นจุดวัดกำลังฝั่งขา buy ขา sell เอาคุณแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ทะลุด้านบนไม่ใช่เหรอครับมันยังไม่ทะลุแต่ว่ามันเจาะมากแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้มันก็ทะลุขึ้นมาเหมือนกันก็เอาเป็นว่าถ้ามันยังต่ำกว่า53คนที่ติด sell ด้านล่างเมื่อคืนนี้ยังพอลุ้นได้เพราะว่ามีบางคนเนี่ยเขาเพิ่งจะ sell กันแถวประมาณ 40-45 ดูแค่53ตรงนี้ถ้าไม่หลุดและมีการย่อแถวนี้จริงลุ้นลงได้ถึงโซนด้านล่างเดี๋ยว เรากลับมาพบกันใหม่นะพี่ๆนะในไลฟ์ช่วงบ่ายแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับนักลงทุน แล้วก็เน้นย้ำนะครับว่ากระผมเนี่ยไม่ได้มีเจตนาในเรื่องของการส่งซิกนะเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นส่วนบุคคลที่อยากจะให้นักลงทุนนำเอาไปประกอบการพิจารณาเท่านั้นเองพี่ๆก็อย่าใช้แนวของผมเนี่ยเป็นการเข้าออกหรือว่าเป็นซิกเลยนะเดี๋ยวผมจะรู้สึกผิดขอบคุณมากเลยครับนักลงทุนสวัสดีครับ